สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดิเรก เสือสีนาคนะครับ จากภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ กับผลงานชุดตรวจสุขภาพอัจฉริยะ เอ ไอ Telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลนะครับ นวัตกรรมนี้ได้รับรางวัลระดับโลกหลายเวทีนะครับ เราไปประกวดมานะครับ แล้วก็เอ่อเช่นเอ่อเวทีของเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เวทีของเอ่อไต้หวันนะครับ มาเลเซียนะครับ ในในช่วง สอง ปีล่าสุดนี้เลยครับ เราไปกวาดรางวัลเหรียญทองและรางวัลพิเศษมาจากทั่วโลกนะครับ และนอกจากนั้นเราได้รางวัลการวิจัยแห่งชาติ สอง ปีติดเลยนะครับ ในกลุ่มเอ่อในทางด้านสังคมวิทยานะครับ นอกจากนั้นผลงานนี้เราได้ไปจัดแสดงที่งาน World Expo Osaka ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเวลาระยะเวลา สี่ เดือนนะครับ ผลงานนี้ปัจจุบันมีจำหน่ายแล้วผ่านผู้แทนจำหน่ายนะครับเอ่อเป็นที่เป็นบริษัททางการอ่าบริษัทเครื่องมือแพทย์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้